หนึ่ง
คุณย่า
อ่ะต้องนั่งนี่
คุณย่าหันหน้ามาหน่อยค่ะ นี่ถ่ายเป็นวิดีโอนะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
คุณย่า
อ่ะเอารูปครึ่งตัวบ้าง
คุณย่า
อืม
หนึ่งสองยิ้มสิทำไมมีหน้าเดียวเลย
ยิ้มมาสิ
เอาหนึ่ง
นี่ไงยิ้มแล้วเนี่ย
สอง
ยิ้มนะ
คุณลูก คุณลูกหันมาหน่อย นี่ถ่ายวิดีโอนะคะ
อ่ะอ่ะ อ่ะหนึ่งสองเดี๋ยวอาจเป็นรูปแล้วจะมาให้เขาวหน้าเนาะ
ถ่ายเป็น
อืม
ถ่ายถ่ายเป็นรูปของคุณลูกหน่อย
โอ้ยเก่งสวยจังเลยว่ะ
เนาะ
ใช่
โอ้ยดูดิสวยสวย
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวเก่งอัดเป็นรูปแล้วเก่งใส่กรอบมาให้คราวหน้า
เออ
ย่า
สามสาว
ย่าพูดอะไรสักอย่างหน่อยค่ะ อันนี้มันออกออกออกทีวีได้นะย่าลองพูดหน่อยสิ
เอออีอีก็ให้สินให้พรลูกหลาน
ฉัน
อ่ะ
ดิเออ
เอออยู่ดีมีสุขนะขอเจริญเจริญ
สวัสดีปีใหม่
ฉันอายุเก้าสิบห้าแล้วนะคะ
รุ่งเรืองนะ
อ่าบอกหน่อยสิย่าอายุเท่าไหร่ละคะ
บอกสิ
ปีนี้
อายุอายุเท่า
เออ
บอกเขาสิ
ไหร่บอกเขา
เก้าสิบห้า
เออ
อ่า
อ่า
เออ
ตรง